안녕 ชื่อไฮชื่อเมย์ทุกคนนะคะ กลับมาพบกับเช่อส้ม Independent girl วันนี้เราจะมาต่อเนื่องจากคลิปที่แล้ว ซึ่งคลิปที่แล้วเราเนี่ยได้รีวิวน้องทึไลท์ไป เรารีวิวไปแค่ว่าน้องมีลักษณะหน้าตายังไง มีการเปิดไฟกี่ระดับ แล้วก็สอนเชื่อมต่อแอปพลิเคชันไปบ้างแล้ว ทีนี้เนี่ยวันนี้เราไปรู้มาแล้วว่าเราสามารถที่จะทำให้แท่งไฟอันเนี้ยของเราเนี่ยนอกจากเปิดแบบสามระดับแบบเนี้ยหนึ่ง สอง สามเราสามารถทำให้มันกระพริบตามจังหวะเพลงของน้องๆได้ เราสามารถทำได้ในหลาย ๆ แอปพลิเคชันนะคะทุกคนส้มจะเลือกเป็นแอป Spotify แต่ว่าต้องสมัครเป็นพรีเมียม ก็เดี๋ยวจะลองเปิดให้ทุกคนได้ดูกัน ไม่รู้มันจะเห็นไฟหรือเปล่าอ่ะ อันนี้ไฟปกตินะ เราจะขึ้นให้ดูวิธีการเซตตั้งค่านะคะ ตั้งค่ายังไงให้ถือไลท์เราเนี่ยแบบว่า
เล่นเพลงกระพริบกระพริบกระพริบได้
ก็คือให้เราเข้าไปที่ Spotify ใช่ปะแล้วก็เข้าไปที่หน้าหลักของเรา แล้วก็กดไปที่ฟันเฟืองที่จะสามารถตั้งค่าได้ทุกคน ทีนี้เนี่ยเช็คดูก่อนว่าบัญชีตัวเองเนี่ยเป็นบัญชีแบบพรีเมียมหรือเปล่า ก็กดที่คำว่าบัญชี มันก็จะมีบอกว่าการสมัครสมาชิก แล้วก็จะขึ้นคำว่าพรีเมียมไว้ให้นะคะ โอเคแล้ว Spotify เราเนี่ยเป็นแบบพรีเมียมแล้วเนี่ยเราก็ต้องตั้งค่าคุณภาพเสียงให้มันได้ก่อนถึงจะสามารถเปิดได้ คือตอนแรกอะเชื่อลองแล้วเปิดแบบธรรมดาคือไม่รู้ไงแบบยังไงมันก็ไม่กระพริบอะแล้วก็เลยปล่อยเลยตามเลยแบบมาหลายวันมาก จนเมื่อคืนนี้รู้สึกแบบว่าว่างเอามาลองเล่นดูซิแล้วก็ลองเปิดดูคลิปคลิปหนึ่งแล้วก็เจอว่าเออมันต้องตั้งค่าคุณภาพเสียงก่อนทุกคน ซึ่งตรงเนี้ยจะมีเมนูให้เราเลือกอยู่นะ ก็คือตั้งค่าคุณภาพเสียงก็กดเข้าไป มันก็จะมีกำลัง stream ใช่ไหมจะมี stream ด้วย Wi-Fi ตรง stream ด้วย Wi-Fi เนี่ยปกติเนี่ยมันจะเลือกเป็นอัตโนมัติไว้อยู่ค่ะเราก็เลือกเป็นคำว่าสูง แล้วก็ตรง stream ด้วยเครือข่ายมือถือ เราก็เลือกเป็นสูงเหมือนกันนะคะ แล้วก็เลื่อนลงมา เราไม่รู้หรอกว่าการดาวน์โหลดเนี่ยมันเกี่ยวข้องไหม เราก็เลยเลือกเป็นสูงไว้อีกอันนึงแค่นี้ค่ะเดี๋ยวลองมาลอง test กันนะคะ ลองเปิดก่อนอ่าตรงนี้มันจะมีไมค์อยู่นะคะ ทุกคนเราต้องเอาไมค์ตรงนี้ไปจ่อเสียงก่อนนะคะ เปลี่ยนแล้วนะเห็นไหม ทุกคนดูเนี่ย น้องต้องจูนใกล้ๆตลอดนะ เนี่ยเห็นปะเปลี่ยนละ난 너에게 다가갈수록 넌 내 곁에서 멀어지는지 난 너를 향해 항상 숨을 쉬고 싶은데 난 나의 마음을 모르니
난 일 분 일 초라도 더 빨리 너를 보고픈데.
넌 항 상 바쁘대.
ไหมเปลี่ยน
그래서 우린 또 한정된 시간을 보. 오늘도 오렌지로 물들어가는 너를 여전히 난 아쉬워하면서 집에 돌아갈 것 같아. 미친 것 같아.
ทุกคนเราเปลี่ยนได้แล้ว เราดีใจมากมากมากเชื่อก็ไม่ยังก็นะเชื่อจะจงมาเนี่ย
자꾸 멀어질까
กา그리고 게มาเนี่ย
너와 물들어간 시간 속에서
미리 무슨 미리 무슨 뜨고 นี่ดีใจอ่ะง่ายๆก็คือให้ทุกคนเปิดธรรมดาเลยจ้ะ เปิดครั้งเดียวกดปุ๊บ แล้วก็ไปเปิดแอปที่เราสมัครหรือมีเพลงนี้ไว้ ถ้าเป็น Spotify ก็คือต้องเป็นพรีเมียม แล้วก็ไปตั้งค่าให้มันเป็นเสียงเพลงที่ดังออกมาน่ะเป็นคุณภาพสูง แล้วน้องไมค์ของน้องทือไลท์เนี่ยถึงจะสามารถจับเสียงนั้นได้ แล้วก็เปลี่ยนสีตามได้นะคะทุกคน วันนี้คลิปนี้ก็มีสาระอยู่นะ สาระที่เพิ่งรู้นะคะ มาบอกทุกคนก็ช้าหน่อยไม่เป็นไรหรอกเนาะนั่นมันเป็นความภูมิใจของเรา เราก็อยากจะมาบอกเฉยๆนะคะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะ จะจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วคลิปหน้าเราจะมาพูดถึงเรื่องอะไรรอรุ้นกันนะคะทุกคน ตอนนี้ยังไม่มีคอนเทนต์อะไรเลยเพราะว่าติดโควิดค่ะทุกคน เราไม่สามารถที่จะไปไหนได้เลย ทำได้แค่รีวิวค่ะ ใครอยากให้รีวิวอะไรนะคะ ส่งของเข้ามาค่ะ เดี๋ยวรีวิวให้ค่ะทุกคน ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย เอ้ย อย่าลืมกด subscribe กดถูกใจ กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้เชอด้วยนะคะทุกคน ให้เชอได้ทำคอนเทนต์ดีๆ หรือเปล่า คอนเทนต์น่ารักน่ารักแบบนี้ต่อไปนะคะทุกคน สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย 사랑해 บ๊ายบาย 안녕.